มันแค่ไม่ถึงเลยเธอคนคิดจะเปลี่ยนฉันไปให้ดีขึ้นนั้นเธอสิ่งที่
มายังอ่ะ
ยังกำลังมาค่ะ
ฉันบอกไม่ถูก
มาคุยกับคนดูหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องข้าวหอมมาแล้วนะคะ
อย่าเพิ่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้วน้องข้าวเริ่มมาแล้ว
อุ้ย หนูมีกิฟต์ด้วยนะคะ
เนี่ย
แม่จ๋าไม่ต้องเอาของมาขายเหรอ
ขายลูกขายขาย
เดี๋ยวมาขายค่ะ น้องข้าวคุยกับคนดูก่อนค่ะ
จ๊ะเอ๊ะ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 
โอ้ยหนูไลฟ์แล้วเหรอลูก สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
ถามวันนี้ดูสวยเปล่าลองลุกขึ้นยืนดูสิ
วันนี้เมย์สีเดียว
กล้องใกล้เกินลูกใกล้เกิน
หมุนใหม่หมุนใหม่หมุนใหม่
หมุนใหม่หมุน FC ดูใหม่สิลูก
เรา
นี่อ่ะ ป้า
เวียนมาเวียนมา
ไปดูเรานั่งลงก่อนคุย FC ก่อนสวัสดีค่ะโอเค
สวัสดีค่ะคนสวย
สวัสดีค่ะอุ้ยแม่
ถาม FC ทานข้าวยังคะถาม
คน
แป๊บเดียวจะ100คนดูแล้ว
ลูก
คุณแองเจิลนิวบอกว่าคนสวยมาแล้วค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
อ๋อเขาเป็นแฟนตัวยงหนูเลยอ่ะ
เนาะ
ใช่แล้ว
ขอบคุณค่ะยังลูก
เพื่อคุณค่ะ
อ๋อ อ้าวน้องเข้าคนดูเขาดูหนูครั้งแรกอ่ะหนูแนะนำตัวหน่อยค่ะหนูคือใครคะ
หนูคือน้องข้าวหอมคนสวยค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ4 ขวบค่ะ
โอ้โห โอ้
ดูผอมเลยค่ะชุดนี้นะคะบอก FC บอกหนูผอมขอบคุณค่ะป้าพัด
ไม่
ขอบคุณค่ะ
บอกหนูผอม
วันนี้ทำผมมาน่ารักมาก
<laughs> สวยไหมลูก
หนูไปทำผมมาเหรอคะ
กดไลค์กดแชร์ให้น้องข้าวหอมกันเยอะๆนะครับ
น้าปักก็เข้ามาดูด้วยนะน้าปักอ่ะ
300คนดูแล้ว
น้ำบัก
น้าปักอยู่บ้านเลย
อ๋อ
นี่น้าปักไม่อยู่นี่ดีเจปักไม่อยู่
เอาดีเจบักไปไหนอ่ะ
กลับมาตัดผมสวยน่ารักค่ะวันนี้
บ๊ายบาย อุ้ยน่ารักจัง
เฮ้ยดีเจบักเข้ามาดูด้วยนะ
ดีเจปักเข้ามาดูด้วยน้าพัดก็เข้ามาดูลูก
อืม
บักก็เข้ามา
ชุดสวยวันนี้หนูไม่อ้วนแล้วนะคะ
พี่บอยก็บอกว่าหนูไม่อ้วนแต่งตัว
สวยจนจำไม่ได้เลยอ่ะลูกใครวะเนี่ย
ต้องเข้ากลิ่นทุเรียนอบอวนไปทั้งบ้านเลย
ไอ้แค่ยายก็ปิดปากแล้วเนี่ย
ขอบคุณขอบคุณนะลูกขอบคุณค่ะ
กลัวทุเรียนออกก็ปิดปากแล้ว
โอ้
ทรงผมใหม่น่ารัก
อะจู
สวัสดีคุณแม่เปิ้ลกับพี่ก้องด้วยค่ะสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
พี่ก้องหล่อไหมเสียงว่าใครถามเนี่ย น้องข้าวพี่ก้องหล่อไหมลูก
รอค่ะ
พูดดีๆ
รอขนาดไหนคะ
รอแบบเท่าฟ้า
จริงเหรอ
พี่ก้องต้องหวัดดีค่ะมั่งนะ
ต้องสวัสดีค่ะมั้งนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่เห็นหน้าพี่ก้องเลยอะ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกคนครับสวัสดี FC น้องข้าวหอมทุกคนครับ
<laughs> พี่ก้องจะขโมย FC หนูเหรอ
ข้าวอีกแล้วข้าวกลัวข้าวกลัว
แน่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 
สวยกว่าทุกวัน
ก็แบ่งกันไง
อ๋อ
พี่ก้องเอ็ม
กลัวพี่ก้องขโมย FC น้องข้าวเหรอ
น้องข้าวเริ่มกลัวแล้วน้าลือเข้ามาดูด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยน้าลือเข้ามาดูด้วย
แวบนึงเหรอ
น้าลือเข้ามา
แล้วลืมเข้ามาดูด้วยพี่ก้อง
อืม
หนูผอมมาเนี่ยหนูใส่
สวยไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะแม่เปิ้ล
ชุดเนี้ยจริง
สวยไหมคะโอ
อืม
โอ้
้ย
ยงามแท้
วันนี้น้องข้าวสวยมากขอบคุณชุด FC ส่งมาให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักจัง
นี่ผอมมากมาก
ของที่ FC ส่งมาให้น้องชอบทุกอย่างเลยค่ะจะใส่ให้ครบทุกชุดเลยเลยเนี่ย
นี่
ใส่ไม่ไหว
FC น้องเขาบอกว่าน้องข้าวหอมบอกว่าดูวอลเล่แป๊บนะคะ
ไม่ใช่น้องข้าวมาไลฟ์สดพร้อมโรเล่ คุณยายต่อยก็บอกจะดูวอลเล่ก่อน
ดูวอลเล่ไปด้วยดูน้องข้าวไปด้วยก็ได้ค่ะ
พี่อ้อมทักมาแล้วพี่อ้อมบอกมาแล้วมาแล้วน้องข้าวหอมมาแล้ว
เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยังลูก
สวัสดีค่ะ
เอาเขาบอกว่ารักน้องข้าวหอมรักพี่ก้องมากกว่าเอา
อ้าว
เอา
ได้ไหมลูก
เอ้า
ว้า
ไม่ได้ อุ๊ยผมน่ารักจังอ่ะ
งานเข้าแล้ว
อุ้ยเขาสวยอ่ะ สวยอ่ะ
นี่กิฟ FC ซื้อมาให้ใช่ไหมลูกหันให้ผู้ชมดูดิ
เอาให้ผู้ชมดูหน่อย
beauty blogger beauty blogger
เยอะมากทำแบบ
คุณนา
ไหน
beauty blogger ไง beauty blogger
ที่จังหวัดอะไรนะ
beauty blogger
อยู่ชื่อพี่เมย์หรือเปล่า
จันทบุรีปะคะ
เติมจันด้วยแล้วก็
นี่ค่ะ ฟิลเตอร์
แบ่งกันไง โอ้สวัสดี500คนดูกว่าที่ลูก500กว่าแล้วเนี่ย
อ่า
สวัสดีค่ะ
ใครใครทำผม
แป๊บเดียว500คนดูแล้ว
อืมเก่งจังเลยอ่ะใครทำผมให้คะวันเนี้ย
อื ม
ร้านข้างๆกันค่ะ
อืม
อ๋อหนูไปสระผมมาใช่ไหมลูก
อุ้ยหนูสวยสวย
ถาม FC ยังว่าหนูสวยยัง
สวยมากเลยลูกสาวใครเนี่ย
ถาม FC ยัง
หนูสวยไหมคะ
หนูสวยไหมคะทำหน้าทำหน้า เอาแคปหน้าจอหน้าแบบเมื่อกี้นี้
อ่ะ
บอก FC แคปหน้าจอ
ให้ FC แคปหน้าจอนะคะ
แคปหน้าจอนะคะ
Capture
แคป
เออ
เนี่ย
หนูมาช้าเพราะว่าหนูกำลังกินข้าวเหรอคะ
กินข้าวกับอะไรนะ
น่ารักมากๆค่ะตัดผมใหม่เหรอคะ
ข้าวผัดกะเพรา
น้องข้าวตัดผมใหม่เหรอคะ
ไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดลูก
ใช่ ไม่ได้ตัดค่ะ
ใช่ไปสระเฉยๆ
ไปตัดเฉยๆ
เอาไปจับผมพี่พลอย
โอ้ยลุงคำก็เข้ามาดูแล้ว
มีคนชอบเสียงพี่พลอยด้วยอ่ะขอบคุณค่ะ
อยากเห็น
น้าปากบอกว่าน้าปากบอกว่าเด็กอ้วน
อุ้ย
น้าปากบอกว่าเด็กอ้วน
พี่เมย์พี่เมย์
อุ้ยพี่เมจิบิวตี้บอกว่าคิดถึง
เอ๊ะ
ที่เราไปกินหมูกระทะด้วยอ่ะ
สวัสดีค่ะเลย สวัสดีค่ะ
อ๋อ
จำได้ป่ะ ที่หนูไปถ่ายรูปกับพี่อิมพี่น้องอินเตอร์อะไรนะวันเกิดพี่อิมอ่ะ
วันเกิดวันเกิดพี่ยิ้มอ่ะ
อ๋อจำได้ไหมลูก
อ่าใช่
ขอบคุณค่ะเลยลูก
ได้
จำได้
น้าปากในการบอกเด็กอ้วน
จำได้แต่ว่าหน้างงมากเลยนะ
เอามีคนบอกว่าเด็กอ้วน
อุ้ยมีคนบอกเด็กอ้วน
เอา
อ้วนเปล่า
น้าปากนั่นแหละพูดไม่มีใคร
อ้วนอ้วนสิคะวันนี้
บอกนั่นแหละพูดอ่ะพี่ก้อง
อ้วนไหมล่ะ
ไม่อ้วนน้ำปัก
น้าปากอ้วนบอกเลย
น้ำปักอ้วนเองแหละ
เออวางแล้วแบบนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันคะบอก FC หน่อย
เออพรุ่งนี้บอก FC ด้วยลูกหนูจะไปทำบุญค่ะหนูจะปลาร้าปลาส้มไปแจกที่โซกสำโรง
จะไปทำบุญ ที่เขา
แล้วก็มีขนมของลุงด้วย
วัดนาโคกบ่อกเขา
ใช
เออ
เงินของทุกคนที่ซื้อของน้องข้าวหอมนะคะก็จะนำไปทำบุญด้วยใช่ไหม
ที่บ้านวัดนาที่บ้านนาโคก
ใช
ใช่
่
ใช่มี FC ซื้อของ
เหมือน FC ก็ได้ร่วมทำบุญกับน้องข้าวหอมด้วยน้องข้าวหอมไปทำบุญ
เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องข้าวหอม
ดีเจคะ
FC บอกเล่นผมพี่บอยอีกแล้ว
ดีเจคะ
600 กว่าแล้วลูก
ดี
ครับ
เจ ขอเปิดเพลงหน่อย
ดี
มันไม่ไหวแล้วเพลงนี้มันจะง่วง
ขอเปิดเพลง
คุยกันก่อนคุยกันก่อน
ขอเปิดเพลงหน่อย
หนูชอบเพลงตื้อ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 ใช่ไหมคะ
ตื้อตื้อตื้อ
เออ
ไม่ไม่
ให้ยืน
เอายืนลุกขึ้นยืนนะ
เอาลุกขึ้นลุกขึ้น
ยืน
ลุกยืน
เอา
เฮ้ย น่าชังนี่แบบไง ลูกใครอะ
หนูทำได้สวยไหมคะ
เพลงนี้อะไรที่หนูลง TikTok อะ แล้วก็ไก่กระตากกระตากอะ
อ๋อ
อ๋อ
แต่กระตากมีไหมเนาะ
แคว
ไม่ พี่ก้องถ้าจอตังมันจะเป็นจอน้อย
โอเค
อ่า
ทำเลยทำ
ไม่เลิก
น้องข้าวหอมอยู่ชัยภูมิอยู่บ้านไหนคะอยู่บ้านวัดตะแบกค่ะ
เออไม่เลิก
อยู่บ้าน
นาลือนาลือบอกผอมมากนาลือบอกขอบคุณค่ะนาลือก่อน
ขอบคุณค่ะ ฮัลโหล ที่
นี่ไงนาลือเนี่ย
ไหนอะ
พ่อพี่แป้งไง
พ่อพี่แป้งไง
พ่อพี่แป้ง
อุ้ย 700 คนดูแล
บอกว่าหนูผอม
เย
อะไร 700คนดู
้ว
้สวัสดีค่ะ
ทำไงลูกทำยังไง
สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้หนูเยอะๆนะคะ
กดไลค์กดแชร์หน่อยเยอะๆนะคะ
กิฟสวยนะคะ
เอาเดินหนีทำไมเดินหนีทำไมนะ
เย้ เย้
เดี๋ยวพี่ก้อยเดี๋ยวพี่ก้องไม้แทนไหม
เจ้าเพลงอะไร
ถาม FC ที่ลูกเรียนให้หนูเต้นเพลงอะไรเมื่อกี้
เจ้าเพลงอะไรคะ
จะให้หนูเต้นเพลงอะไรคะ
เห็นแม่ เมื่อกี้แม่เห็นได้ยินคอพับเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้แม่เห็นคอพับ FC ทักมา
ผมสวยค่ะวันนี้หลงรัก
มีแต่คนชมว่าหนูสวย
ใครสอนเต้นน้องข้าวใครสอนเต้นคะ
บอกสิลูก
หนูคิดมาเองค่ะ
อ๋อหนูคิดมาเองค่ะ
โอ้โห
พี่เมย์สั่งปลาส้มปลาส้มอะไรอ่ะพี่เมย์ทักแชทหนูมาก็ได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเอาไปส่งที่บ้านพี่เมย์กันเนาะ
ใช่
ค่ะ สวยสวยสวยอุ้ยมีแต่คนชมหนูสวย
FC บอกว่าแก้มหน้าหอมมาก
ขอหอมหน่อยได้ไหม
ทำไมหนูสวยจังลูก
อุ้ย
ทำไมผิวหนูสวยจังลูก
อุ้ยลิปตี
โอ้ลิปติด
งานครับ
อุ้ย
แก้มแดงเลยตอนนี้
งานเข้า
งานเข้า
อืม
งานเข้า
น้องข้าวหอมผอมแล้วค่ะ FC บอก
หนูบอกแล้วหนูไม่อ้
ดีใจ